สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นแบบ booga booga แล้วก็วิธีการฟาร์มเลเวลนะครับ สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ๆ ที่อยู่ระดับ steel นะครับ แนะนำให้ครับของระดับ steel ซึ่งจะสามารถทุบ god แล้วก็เอา EXP ได้ครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำให้ไปตัดต้นไม้พระอาทิตย์นะครับ อ๋อ นี่ผมตัดไปต้น อืมต้นนี้นะครับ แล้วก็ปรับให้ตรง Quick Pick Up ให้เป็นเปิดอยู่นะครับ มันจะได้เก็บของเร็วๆ แล้วลงมาตรงนี้นะครับ ระวังมดตัวเทาๆเนี่ยครับ นี่นี่คือพระเจ้าองค์เก่านะครับ แนะนำให้ขุดน่าจะได้ EXP เยอะที่สุดจากพระเจ้าองค์อื่นนะครับ ถ้าเทียบกัน เดี๋ยวผมขอวางไม้ก่อน เดี๋ยว XP มันหล่น แต่สำหรับคนที่ rebirth ครั้งแรกนั้นแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อ Water Walker ก่อน น่าจะเป็นการที่ดีที่สุด หอยทากหรือไก่อย่าเพิ่งซื้อเลยครับ เพราะว่ามันถึงจะ drop แร่หรืออาหารก็จริง แต่เรือมันน้ำก็สำคัญที่สุดครับ เฉลี่ยแล้วนะครับ god องค์นี้จะ drop สี่สิบ EXP ซึ่งสามารถ speedrun วันเดียวได้เลย ถ้ามีเวลาว่างพอนะครับ อันนี้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำให้ทำ quest ที่ง่ายๆ อย่างทุบโทเทมอะไรพวกนี้ได้ เอ็กซ์ พี เยอะแล้วก็ทำง่าย และนี่คือตำแหน่งของพระเจ้า Hateful God นะ ซึ่งจะได้ เอ็กซ์ พี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้แร่อดูไลท์ แล้วก็เราระวังมดแดงมันทำร้ายนะครับ แล้วก็นี่ทางออกอยู่ตรงนี้ ผมแนะนำนะครับ ให้ย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟมาเพื่อขุด มันจะเป็น loop ที่น่าจะไวที่สุดแล้วมั้งครับ หรือถ้าดีหน่อยก็ซื้อเซิร์ฟ วี ไอ พี แล้วก็ตัดต้นไม้พระเจ้าถ้ามีเวลานะครับ ตัดต้นไม้พระเจ้าแล้วก็ออกเซิร์ฟเข้าใหม่